โอเคครับ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมเอโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
PROXIE ครับ
อ้าววันนี้มาร่วมงานเนาะหนังฟอร์มยักษ์เลย Transformer เป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับผมที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับหนังภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ซึ่งเป็นหนังที่พวกเราทั้ง PROXIE เนี่ยเคยดูกันมาก่อนครับผมซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่แบบว่ามีความตื่นเต้นมีความแอคชั่นด้วยแล้วก็มีความเข้าธีมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจขอบคุณทาง Transformer ด้วยนะครับที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE แล้วก็ขอบคุณทาง Pepsi ด้วยครับ
คือแต่ละคนที่ชอบหุ่นยนต์หรือว่าชอบรถคะ
โอ้เนี่ยต้องถามคนนี้นะครับ
อ่า ต้องถามคนนี้ดีกว่าฮะเรื่องหุ่นยนต์หรือรถเนี่ย
เพราะหลังๆมาแชร์รถบ่อยแล้ว
เอาไม่ต้องแย่งกันค่ะทีละคนค่ะ
คุณยังไง อาชีพคน
อ๋อทีละคน ครับเอ่อชอบรถครับชอบรถครับจริงๆตอนเด็กเนี่ยจะเป็นคนสะสมแบบพวก figure เยอะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ figure แบบหุ่นยนต์จะเป็น figure ตัวคนจริงๆแล้วก็จะมีตัวเอ่อรถแล้วก็จะมีรางแล้วก็จะมาแข่งกับเพื่อนว่าใครเร็วสุดชอบรถ
ครับอย่างองนี้ก็ชอบรถครับตอนเด็กๆก็เหมือนกันครับองนี้ชอบสะสมมาล้อที่มันร้อนๆนะครับล้อร้อนครับผมก็
เอาอีกแล้ว
ครับใช่ครับแล้วก็สะสมไว้เยอะมากแล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่า
หาย
ไม่หายด้วยใช่ครับแต่พอโตมาเนี่ยเราอยากจะแบบมีมีของจริงอะไรครับก็
อ่า
ในอนาคตก็อยากจะมีเป็นคอลเลกชันแบบของจริงไว้ให้ตัวเอง
ส่วนตัวผมชอบทั้งสองนะฮะแต่ว่าหลักๆอาจจะเอนไปทางโมเดลซะมากกว่าครับซึ่งรู้สึกว่าจริงๆ Transformer มีโมเดลที่ค่อนข้างหลากหลายด้วยนะฮะจริงๆเคยมี plan คิดจะเก็บนะครับแต่ว่าตัวละครมันเยอะครับแล้วก็สเกลมันค่อนข้างใหญ่ก็เลยอาจจะต้องพับ plan นี้ไว้ก่อนครับ
ครับเอ่อชอบคุณฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ ครับก็อย่างของคิมก็จริงๆก็ชอบทั้งรถแล้วก็ชอบทั้งหุ่นยนต์แหละครับตั้งแต่เด็กก็คือจะแบบเหมือนตอนเด็กก็จะเอารถมาแบบ
มาชนกัน
รถไถเออรถไถแบบมาชนกันแข่งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องถอยหลังวะถอยหลังมันจะแบบ
เออถอยหลังก่อนใครนะแม่ทำไมค่อยพุ่งไปข้างหน้าเออเฮ้ยทันเนี่ยอายุเราเท่ากันนี่
โอเค
ใช่
ผมหลบให้เลย
<laughs>
โอ้ผมชอบแฟรนไชส์ Transformer ครับ
อ่า
ดูตั้งแต่ภาคสาม ชอบมากเลยครับดีครับ
วิกเตอร์เกิดทันภาคหนึ่งไหม
ภาคหนึ่ง
ทันวิกเตอร์ตอนนั้นสี่ขวบเองภาคหนึ่ง
แต่จะจำความไม่ได้นิดนึงครับ
เรากี่ขวบ เขาสี่ขวบเรากี่ขวบ
ห้าขวบ
โตกับเขาปีเดียวเอง
<laughs>
ไม่ถึงปี
ทำเป็นพูดนะ
ปีหนึ่งก็ขิงเนาะ
โอ้กรก็ห้าขวบ
ครับ
อ่าแล้วอย่างนายชวนคนที่ชอบนะครับรถหรือหุ่นยนต์
แปลว่าคุณหกขวบปะ
หา
นายสิบสองปะ
ขิงขิงอีกใช่ครับจริงๆรถกับหุ่นยนต์ใช่ไหมจริงๆคุณชอบหุ่นยนต์แต่ว่าแต่ว่าก็มีของเล่นที่เป็นรถเหมือนกันครับผมแต่ว่าคุณมีของเล่นที่แบบว่าเป็นโมเดลรถกับหุ่นยนต์เยอะมากๆแต่ว่าก็พังเยอะมากเหมือนกัน
เออ
อื
ก็เล่นค่อนข้างแรง
ม
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เรามีดูหนังด้วยไหมคะ
อ๋อจริงๆวันนี้พอดีเรามีติดภารกิจเอ่อหลักอ๋อครับผมใช่ครับก็เลยอาจจะไม่สามารถไปดูร่วมกับพี่ๆได้
ใช่ครับผม ใช่เดี๋ยวพวกเราอาจจะหาเวลาไปดูกันย้อนหลังครับผม
อ่า
อ่าแต่ว่าพลาดไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่ไม่ได้ครับผม
แน่นอน
งั้นฝากให้แบบว่าชวนให้แฟนๆมาดูกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ก็อยากจะฝากภาพยนตร์ดีๆ อย่าง Transformer ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงภาคที่ เจ็ด แล้วนะครับ Rise of Beast นะครับผมก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับ ที่เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยดูกันตั้งแต่ภาคแรกภาค สอง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องแอคชั่นที่สนุกสนานฟอร์มยักษ์สมราคาคุ้มค่าแน่นอนก็อยากให้ทุกคนมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับ
แล้วตอนดูต้องดื่มอะไรด้วยไหมคะน้อง
เออจริงๆแล้วผมว่าอ่าเขาให้เพราะว่าระหว่างดูเนี่ยอาจจะแบบมันมีฉากลุ้นระทึกมากเลยรู้สึกแบบอืมมันแบบมันเกร็งอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เครื่องดื่มซ่าๆอร่อยๆอย่างอยู่ด้านหลังนะครับโลโก้ใหญ่ๆอย่างเป๊ปซี่เนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าดูไปสดชื่นไปฟินไปแซบซ่าไปพร้อมในหนังได้เลยฮะ
เป๊ปซี่ครับ
ค่ะอ่าถามเรื่องของเราหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาเรื่องน้องกันก่อนนะ มีแบบว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
เออ
เซอร์ไพรส์เหรอฮะ
มี spoil อะไรหรือเปล่า เอ็ม เอ็ม วี อะไรหรือเปล่า
เอ็ม วี นี่ไงสถานะเบลอที่พี่ไปเล่นไง
ฮะ อ๋อหมายถึงว่าสถานะเบลอซิงเกิลล่าสุดเหรอครับ
ไม่ใช่สิเออมีแบบว่าไปเป็นเอ็มพระเอก เอ็ม เอ็ม วี อะไรหรือเปล่า
อ๋อเอ็มวี
เอ
เพลงคุยไรป่ะครับ
อ อ๋อใช่ไหมฮะที่ผมเล่นกับที่มีพี่ไทม์ไทยแล้วก็มีพี่มงหมีมาฮะ
อันนั้นอันนั้นวิกเตอร์ครับ
อันนั้นวิกเตอร์เหรอครับ
วิกเตอร์เราก็ออกเสียงหน่อยดินั่นผมครับ
อ๋อ อ๋อนั่นผมครับเออ
น้องอาจกำลังค้นคอนเซ็ปต์ซิงเกิลล่าสุดอยู่อาจจะกำลังสถานะเบลอนิดนึงนะฮะ
เออ
อ่า
ส่วนผมนะครับไม่แน่ใจเลยครับต้องรอติดตามนะครับอาจจะมีหรือไม่มี
เฮ้ย
ไอ้แน่
ก็ได้
เฮ้ย
แน่
นะครับ
แน่
แต่นี้ไม่เชิง
ยังไงนะอองลี
ครับ
น้องเขาแซวน้องเขาแซวครับ
รอ รอติดตามดีกว่าครับผม
เราติดตามแล้วกันครับ
อ่าอ่ะคอนเสิร์ตเนาะ
ครับผม
คอนเสิร์ตของเราเห็นประกาศสถานที่มาแล้ว
ใช่ครับผมก็ล่าสุดพวกเราได้ลง Official เป็นทางการแล้วนะครับผมกับ PROXIE The First Concert Access นะครับก็เป็นชื่อคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับซึ่งก็จะจัดในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งจะจัดที่
ทันเดอร์
ธันเดอร์โด
Thunderdome เมืองทองธานีนะครับก็เรียกได้ว่าพวกเราพยายามจะหาสถานที่แล้วกันนะครับพยายามจะให้ user ของพวกเราเนี่ยเข้ามาชมได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันครับเพราะว่า user หลายๆคนก็ค่อนข้างแบบว่าเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครอบครัวเราค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็พยายามจะหาที่ที่แบบสามารถรับ user ของพวกเราได้ครบจริงๆครับ
ทีนี้พอเราประกาศไปเนาะเป็นไงบ้างคะได้เข้าไปอ่านแบบ feedback อะไรยังไงบ้างไหมอ่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ มีใครเข้าไปอ่านไหมครับ
จริงๆก็เหมือนจะเห็นขึ้นเทรนด์ทวิตด้วยครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนกับคอนเสิร์ตพวกเราครั้งนี้ครับผมก็พวกเราจะทำมาให้เต็มที่กับแรงสนับสนุนทุกคนแน่นอนครับผมก็อยากให้รอติดตามเพราะว่ามันต้องเจ๋งแน่ๆเราทุกคนก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็รอกันมานานมากๆครับผมอยากสนับสนุนมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
ช่วงนี้เอานี้แอบเห็นว่าทุกคนอาจจะกังวลว่า มีสี่เพลงแล้ว
อ่ามีมีหลายคนอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาก็ได้
ที่จริงมันมีหลายเพลงนะครับ
ใช่จริงไม่ต้องห่วง
นะครับ
ไม่ต้องห่วง
มาแน่นอน
มาแน่นอนมีมีมากกว่าสี่เพลงแน่นอนครับผม
อ่า
ประกาศไปแล้วไงว่าจะเป็นปล่อยอัลบั้มไงก็ต้องมีมากกว่าสี่เพลง
อ่า
ใช
ใช่
แน่นอน
ใช่ครับผม
แน่นอนอยู่แล้ว
่
ใช่ครับ
แสดงว่าแสดงว่ามีมากกว่าสี่เพลงนี่คือเป็นเพลงของเราเองหรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นเพลงของพวกเราเองแน่นอนครับผมบอกตอนนี้เลยครับนี่
ส่วนที่เหลืออาจจะต้องรอติดตามอีก
ไม่ก็
แต่ที่เราต้องรอติดตามครับ
ทีนึงแล้วกันนะครับแต่
เพลงของพวกเราสี่เพลงครับ
บอก ไม่แต่บอกเลยว่าพวกเราพวกเราจะทำโชว์ให้คุ้มค่าแบบว่าให้สมกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ
แน่นอนครับไม่ต้อง
จริงครับ
อยากให้ user ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยครับ
แน่นอนว่าสเกลอ่าสเกลมันใหญ่เนาะธันเดอร์โดมอะไรเงี้ยเราจะใกล้ชิดแฟนเพลงอะไรยังไงบ้าง
อืมคือเรื่องสเกลใช่ไหมครับคือต้องบอกว่าอาจจะด้วยสถานที่ก่อนแล้วกันนะครับด้วยอย่างเวทีของธันเดอร์โดมเนี่ยอย่างที่ผมไปดาไปดูคอนเสิร์ตมาต่างๆรู้สึกว่าเวทีที่ธันเดอร์โดมเนี่ยเป็นเวทีที่สามารถเขาเรียกว่ามีพื้นที่แล้วกันนะครับไม่ว่าทุกคนจะอยู่มุมไหนอะไรเงี้ยครับผมสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าเห็นทุกคนเห็นทุกมุมไม่ว่าคุณจะซื้อบัตรราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการมาดูคอนเสิร์ตเราแน่นอนซึ่งเราจะพยายามทำโชว์ทุกโชว์ให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็พยายามจะให้ได้เจอกับทุกคนในทุกๆโซนให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
เรียกว่าหกหกหนุ่มหกมุมเลยไหม
อ่าอาจจะเป็นไปได้ครับผมต้องรอรอดูนะฮะ
มีสลงสลิงมีมาหมดไหมรอบนี้
เออจริงๆแล้วเรื่องนี้เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องรอติดตามอีกทีนะฮะแต่ถ้าเกิดขึ้นได้ก็จะดีมากนะครับพวกเราหกคนอาจจะห้อยสลิงลงมาหรือเปล่าต้องรอรอดูครับ
ใช่ อาจจะนั่งอาจจะเฮลิคอปเตอร์ลงมาดาดฟ้าเปิดปุ๊บแล้วโรยตัวลงมาหกคน
หืม
อืม
มันมีที่ลงเหรอ งงนะครับเนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่าต้องรอติดตามครับผมว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่เรารู้สึกว่าคือแบบเหมือนเราเพิ่งเดบิวต์มาได้ปีเดียวเนอะเรามีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองแล้ว
จริงๆผมรู้สึกว่าพวกเรา PROXIE ทั้งหกคนนะครับน่าจะรู้สึกไปในทางเดียวกันก็คือรู้สึกตื่นเต้นอันดับแรกน่าจะตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าพวกเราก็เคยมีความฝันร่วมกันแล้วครับเอ่อร่วมกันแล้วกันนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองซึ่งพวกเราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่ามันก็จะเกิดขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับผมแบบว่าครบรอบปีหนึ่งไม่นานปุ๊บเราก็มีคอนเสิร์ตเลยจริงๆแล้ว ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นได้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยแล้วกันครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของเราด้วยที่ดูแล PROXIE มาทำให้ PROXIE เกิดขึ้นมาต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับที่คอยแบบว่าสนับสนุนพวกเราแล้วก็คอยแบบว่าคอยส่งข่าวคอยกระจายข่าวสารของพวกเราตลอดขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่ค่อยๆออกค่อยๆทยอย support พวกเราแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้องค์ประกอบหลายๆอย่างทำให้เราสามารถมีโอกาสได้มีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับผมถ้าขาดไฟใดไฟหนึ่งไปก็อาจจะเกิดคอนเสิร์ตไม่ได้
เรียกว่าหนึ่งปีนี้ถือว่าก้าวใหญ่ของ น้องมาก
ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วกันครับผมที่เป็นก้าวสำคัญของ PROXIE นะครับแต่ก็เป็นก้าวที่ยังไม่ได้ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งก้าวก้าวแรกแล้วกันครับที่พวกเราจะได้ออกมาทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ได้ทำกันแบบว่าเป็นครั้งเป็นคราวซึ่งนี่เป็นแบบครั้งแรกแล้วครับที่เราต้องทำเกิดขึ้น
ขอคำถามคือ จะประกาศเรื่องราคาบัตรหรือว่าผังอะไรยังไงเมื่อไหร่คะ
ครับผมก็ในส่วนเรื่องของผังหรือว่าราคาบัตรนะครับผมอยากจะให้รอติดตามจาก Official แล้วกันนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวไม่น่าเกินรอนะครับเดี๋ยวทาง Official น่าจะทยอยทยอยประกาศในทีละส่วนแล้วกันครับว่างานจะต้องมีอะไรบ้างจะต้องกี่บาทหรือว่าที่นั่งผังยังไงอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันนะครับเราจะพยายามทำให้สมเหตุสมผลที่สุดครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา PROXIE แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านแล้วก็จะเจอกันที่คอนเสิร์ตครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อุ้ยขอโทษครับไม่หล่นเหรอฮะ อันไหนฮะ